นี่ เดี๋ยวผมลองครับ นี่ เป็น เหยื่อพาราชูทนะ ตาเบ็ดเบอร์30ก็ผมจะตีไปตามร่องน้ำอย่างนี้เลย แล้วก็ พยายามโยกเหยื่อกลับมาครับ ดึงกลับมานิดนึงเพื่อให้มันโต้กับน้ำจริงๆเหยื่อมันจะลอยไปผิวน้ำเลยนะปิ่มๆน้ำหน่อยแต่นี้เราโต้กับน้ำแล้วอะแดปหน่อย อุ้ยโดน โดน โดนครับโดนครับ <laughs> นี่ครับผมจะ มือเดียวเนาะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ตาเบ็ดมันเล็กมากครับทุกคน ด้วยความที่มันเล็กมากเกือบกลืนนะตัวนี้เกือบ เลียปากเลยนะเกือบกลืนครับเกือบกลืนเดี๋ยวลองครับลองอีกครับ เป็นเหยื่อ สไตล์พาราชูทนะฮะ แบบลอยปิ่มๆน้ำนะ ก็จะตีเป็นไปทางร่องน้ำนี่นะครับปลามันอยู่แถวนี้ครับ นี่ก็ใช้เป็นคันตกกุ้งนะฮะแล้วก็ชุดสายนะครับ ง่ายๆเลย เพื่อให้มันตีเหยื่อออกไปง่ายๆต้องมีชุดสายหน่อยครับโอเคครับเริ่มเลยดีกว่าครับ ตีครับขออนุญาตตีตามร่องน้ำอย่างนี้เลยนะครับ ตีตรงๆลากคันกลับมาหน่อยครับลากแล้วปล่อยให้มันไหลไปตามน้ำครับทำงี้ไปเรื่อยๆครับ นี่โดนเลยครับ โดนเลยนี่ อาจจะทุลักทุเลหน่อยนะเพราะว่า มือเดียวครับ อาจจะไม่ถนัดเพราะว่าผมอยู่ใต้สะพานด้วยมันจะยุ่งยากหน่อยโอ้ยนี่กลืนครับอีกแล้วครับ นี่ ปลาซิวก็ได้ ปลาสอดปลาหางนกยุงก็ได้ครับมันตัวมันเล็กมากครับปลาซิวนี่พื้นที่เหลือๆเลยฮะเกือบกลืนเหมือนกันครับ โอ้ เหมือนเดิมครับยังใช้ตัวเบ็ดตัวเดิมเลยครับ ขยับไปหน่อยครับอาจจะต้องขึ้นหน้านิดนึงครับ ปึ๊บ โดนแล้วครับโดนเลยนี่ ต้องขยับช่วยมันหน่อยครับบางทีมันปลามันโต้น้ำขึ้นมาก็จริงครับแต่มัน ตัวมันเล็กครับด้วยความตัวมันเล็กก็มันอาจจะกัดไม่ทัน สร้าง action ให้เหยื่อนิดหนึ่งช่วยหน่อย นี่ครับ เต็มเต็มนะครับนี่ เกือบมิดครับเกือบอมไปเลย กัดเลยตะกี้ โดนแล้วครับ สั่นมาอย่างนี้ กินแน่นอน โอกาสหลุดยากมากครับ ถ้ากินอย่างนี้ นี่ครับ เต็มเต็มแล้วครับ